ยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดรับ3ครับจ่าเริงครับ เข้ามาแล้วก็กดแชร์คนละ1แชร์ครับทุกคนครับ ครับเรา จะมาดูคู่นี้ครับ ชูบางใหญ่ครับน้องเหลิมพัทลุงเจอกับ นี่ครับ จ่าเริงกับจ่าแรมครับทีมประธานหนูครับ นี่ครับสุดยอดชูตติ้งเมืองไทยครับหลายสมัยเลยครับจ่าเริงครับ นี่ครับใครว่าอายุเป็นอุปสรรคครับ นี่ครับจ่าเริงกับจ่าแรมนี่ครับทำให้ดูครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ ตีโดนครับแต่ยังไม่เปลี่ยนครับ ใส่เสื้อลายมิกกี้เมาส์เลยครับประธานหนูครับ ไว้เก่าครับ โอ้โหดูลูกจ่าแรมครับได80หนัก800ครับลูกจ่าแรมเล่นครับ น่าจะเป็นไดมิเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยแล้วครับ หนัก800กรัมครับ ATX ครับโอบุตครับจ่าแรมเล่นครับ เหลิมพัทลุงครับยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดครับ
น้องพลอย น้องพลอย น้องพลอยไปเก็บลาบูเนตให้พี่หน่อย ที่เช็คลูกโมอ่ะ อยู่โต๊ะกรรมการครับ
จ่าแรมยกขึ้นมาลูกนี้ครับยังไม่เปลี่ยนครับ ครับคนไลค์ไม่ท้อครับคนดูไม่ทิ้งเหมือนเดิมครับ140กว่าคนดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ครับทุกคน ครับจ่าเริงครับจะตีลูกนี้ครับเพื่อรับ2ครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดรับ3ครับจ่าเริงครับ โอ้โหตอนนี้ครับ5 ทุ่มครับ ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ FC เพจเปตองชาติไทยครับ เหลิมพัทลุงตีติดคืนครับมาเลยฮะ ยังไม่เปลี่ยนครับ ตอบตาขวาสั่งตีเลยครับ เริ่มกำลังเข้าข้อครับ ยกขึ้นมานี่ครับตีติดอีกแล้วครับ น่าจะได้อยู่1คะแนนครับ ดึกดึกคาอย่างเดียวครับ จริงครับพี่โอ้โหครับยิ่งดึกยิ่งมันครับเปตองเนี่ย พี่ยักษ์คนรักเปตองก็มาชมการแข่งขันอยู่นะครับ เนี่ยเป็นพี่รักพี่ยักษ์เนี่ยเป็น คนไลฟ์สดนะครับ คนแรกๆครับของประเทศไทยเลยครับ ครับน่าจะมีพี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยตชดนะครับที่ผมเห็นไลฟ์สดนะครับคนแรกๆของประเทศไทยก็มียักษ์นี่ครับเรารักเปตองนี่ครับ นะฮะ เป็นมือไลฟ์สดผ่านทางโทรศัพท์ นะสร้างเพจขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับ คนไลฟ์ไม่ท้อคนดูก็ไม่ท้อครับ เอาครับเราจะอยู่ด้วยกันครับสวัสดีครูแสงด้วยบวรมงคลครับ มันท้อไม่ได้ครับทุกคนนะครับ ไหนๆเดินมา จะสุดทางแล้วครับ ก็ต้องดูต่อไปครับต้องไลฟ์ต่อไปครับ ตบลูกนี้ตีเขี่ยครับเอาครับ ประธานหนูได้อยู่1คะแนนครับตีรับ2หรือเปล่าครับ โอ้โหครับแล้วจ่าเริงเหลืออยู่ด้วยครับ โอ้โหมาสเตอร์ยังอยู่ครับ นะครับ โอ้โหเด้งขึ้นมาไวมากครับยกขึ้นมาลูกนี้เลยหัวครับจ่าเริงครับเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ